กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่กับช่องภูริฟันแฟมิลี่ชาแนลนะครับ และในวันนี้มีความคิดเห็นนะครับ แต่เขาให้ผมทำตั้งนานแล้วนะครับผม ผมก็ไม่ได้ทำให้ FC ดูนะครับผม เพราะว่าผมไม่มีเวลา โอเคครับ เขาบอกว่าพี่ครับใส่ชุดตำรวจยังไงไม่มีหมวกนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะมาสอนให้ท่านผู้ชมดูนะครับผม สอนให้ FC ดูนะ โอเคครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราอาจจะต้องกดไปที่เมนูนะครับผม จากนั้นเราก็กดตรงที่ข้างบนอันที่สี่นะครับ ผมอ่านอังกฤษไม่ออก จากนั้นเราก็กดไปตรงนี้นะครับผม ข้างล่างทางขวานะครับผม จากนั้นทุกคนก็จะเห็นแบบนี้ใช่ไหม จากนั้นเราก็เลื่อนลงมานะครับผม จากนั้นเราก็กดคำว่า hat ตรงนี้นะครับ เอา ทุกคนจะเห็นตรงที่ติ๊กถูกอยู่แปดอันใช่ไหมอะนะครับ เราอะจะต้องกดไปอันที่สองนะครับผม กดคำว่า hat นะครับ นี่แค่นี้หมวกก็จะหายไปแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ถ้าใครอยากให้มีหมวกนะครับ ใครอยากใส่หมวก ทุกคนก็ติ๊กถูกเหมือนเดิมนะครับ แค่นี้ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับผม โอเคครับ ผมก็มาสอนให้ FC ดูแค่นี้แหละนะครับ โอเคครับ แล้วสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย